โอเคหนึ่งสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มามอย
มามอยกับป้ารอง
What's your name?
ไม่เอ็นดีใจนะค่ะชาตาชินะดีกว่า
ค่ะชดาธินกร <laughs> มื้อนี้หลานหน่อยมากอยากมานั่งข้างๆบอกว่าสิมาสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องนะ <laughs> ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตาทวดเนาะหลานหน่อย ได้หน้าลูกบักซาลี่เด้อนี่ลูกบักซาลี่ซาลี่ลูกชายเฮาเองนะเด้อ <laughs> หนูกับลูกยายนางบ้านไผ่กะลาตาพ่มยายนางเนาะน้องพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่นายพี่มานพี่งวนพี่ล้านพี่รองน้องสุดทองเขาซื้ออีล่อง <laughs> ก็เลยขึ้นว่าเม้ามอยกับป้ารองเพราะว่าลูกสุดทองเขาอะนะ คือสิจำมาได้อยู่ดอกเนาะ จ้าเอา รายงานตัวเม้ามอยกับป้ารองสุรินทร์เมืองช้างช้างใหญ่ผ้าไหมงามไผ่กะลาจ้า เอายังละเบอร์นี้เอาจักหน่อย <laughs> เต้น โรงเรียนเคยซื้อว่าเดือนเพ็ญแต่ว่าซื้อเล่นหมู่เอิญว่ากะปี อีแม่ตั้งให้ย้อนโตดำขี้มี และก็ยินดีและภูมิใจไหนเต้นย่าดูก่อนมื้อนี้พออมขอลาไปงานแต่งเห็นนะ ต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นพี่ใจพี่แสนสะอ่อน มีไก่ทอนกระตาล่องทงว่าสิไปหาคนกาไม่เป็นไร เราก็เต้นตาม
มันจะป๊าป๊าเขาเต้น ไม่สวยเลยป๊าป๊า
<laughs> ไม่หลานนะ ไม่เป็นไรโอเคไม่ย่ากำลังอัดวิดีโอนะไม่ต้องเสียงดังนะคะเดี๋ยวไม่สวย อีปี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 ไหนทำสิ ไหนทำสิยายน่าทำแต่น่าทำเป็น
ย่าทำไม่ได้
เก่งไหนน่าทำให้ย่าดูหน่อยย่าทำไม่เป็น
ย่าทำไม่ได้
อีปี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 เจ็บหลาย เอาซ้ำมวนเนาะ หลานก็เล่นพ่อหลานยาก็เล่นพ่อยาอ้าว
เอาหรอ
เว้ยเอารอเพิ่นว่า อ๋อ ไป จบจ่อยเพลง ปิดผิด อ๋อมันมาแล้วเดี๋ยวน้องซีรีส์เสียงก่อน
DJA Remix.
พ่อบ่ เต้นให้เบิ่งเลย <laughs> ขยับลำไส้ให้ลำไส้ทำงาน ข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นข้าวปุ้นบ้านเฮานี่แหละข้าวปุ้นบ้านสูตรบ้านนอกนี่แหละน้ำปลาแดกเนี่ยน้ำปลาแดกแต่ว่าก็ใส่ ใส่ตีนไก่ใส่เลือดไก่ใส่ ปลาเนาะอันนี้ ปลาทูเมื่อวานเอ็นบ่แม่นอันแฟนหนูซื้อปลามานะแต่ว่าลูกสะใภ้เนี่ยเพิ่นไปเฮ็ดให้เพิ่นเห็นแม่มักเฮ็ดมักกินเนี่ย ก็สิมีตีนไก่มีเลือดไก่หยังนี่แหละก็สูตรเฮานี่แหละสูตรที่เคยเฮ็ดเนี่ยค่ะเพราะว่ามักกินมันเป็นของมักของบ้านเนาะ เอาหาดแล้วเด้อค่ะ หาดกระปุ่นนี่ก็เส้นกระปุ่นในถ้วยเนี่ยเอางามบ่เนี่ยมีเลือดไก่มีตีนไก่เด้อค่ะเอาอันนี้ก็ตีนไก่ ตักมาแบบพอดีกินนี่นะมาหลายก็สิกินบ่หมดเอาเนาะ เอา ใส่ตีนไก่ใส่เลือดไก่แล้วก็มาสดเอาหนูก็มักใส่น้ำหลายๆมันฉ่ำๆนะแล้วก็สดสวบซาบเข้าไปนี่แหม่ เอาเทโลด เรียบร้อย <laughs> มากินน้ำกัน <laughs> ข้าวปุ้นบ้านไผ่กะล่ะ <laughs> ว้าวไป ข้าวปุ้นลาวเนาะ เชล ที่จริงหันอยากใส่บักพริกก็ใส่ได้เด้นี่ให้มันเผ็ดๆแต่ว่านี่ก็เผ็ดล่ะปั่นพริกใส่เข้าไปตั้งหลายหลายเอาอะไรลูกเอามาหน่อยเออหลานก็อยากได้ของเล่นเอาเดี๋ยวสิยาสิหยิบให้เอามีเด็กหน่อยก็จังสิแหละเนาะเล่นน้ำกันคุยกันไป อาจจะบังย่าเดี๋ยวญาติไม่เห็นว่าย่ากินอะไร อันนี้ค่ะอ้าวสดสดเอามือเอาส่วนดี
มันกัดนิ้ว
จะเพิ่งทำอะไรนะคะย่าคุยก่อนนะลูก อันนี้เพื่อพูดด้วยค่ะ กิน มือเฮานี่แหละเนาะหยุมโลด เฮ็ดแซ่บๆ อร่อย มื้อนี้ได้เส้นกระปุ้นแซ่บเส้นเหนียวเหนียวนุ่ม เนี่ยเลือดไก่ ผักด้วยจ้ะเอากินน้ำผักเนาะ อร่อย นี่น้ำสดน้ำเนี่ย สดน้ำก็ได้ ใจเย็นลูกใจเย็นย่าทำงานอยู่นะคะ
จุ๊บปิ๊กจุ๊บ
ย่าทำงานอยู่โอเค วางตรงนี้ลูกย่าทำงานอยู่ ให้ย่าทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวเล่นด้วยหลานก็อยากเล่น กินกับผัก นี่ผักนั่น
ย่าจ๋าอยากกินแตงกวา
ให้ป๊าป๊าทำให้อ๋อเดี๋ยวหยิบเอาในนี้ก็ได้เนี่ย
ไหนแตงกวา
ในถุงอ่ะให้ป๊าป๊าปอกให้ไป
ไม่อยากปอกหนูชอบกินเปลือก
กินเลยลูก หลานก็อยากมาเล่น เอ้า มื้อนี้ก็จะมีรูปหลานอยู่นี่นี่น้ำเนาะกิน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  <laughs> อร่อย ไม่หักแค่รสหน่อย
ป๊าป๊า
แฟนหนูเป็นเอาไปลวกให้
ปอกแตงกวาให้หน่อยป๊าป๊าปอกแตงกวา
แครอทเนี่ย แครอทนี่คันกินดิบเขาก็ว่าไม่ค่อยดีหรอก เขาให้เอาไปให้สุกแน่ก็เลยไปลวกแบบสไตล์ไข่ๆ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะคะวิธีการก็คือ
ให้มันสุกเลยนะ เอาขึ้นเลย ค่ะแซ่บ
เข้าไปที่ channel
ขันยำดิบมันก็สิดังกรอบกรอบแต่พอดีหนูบ่ยำเอ้ยหนูยำอันสุกมันก็บ่ดัง
กด จะได้ไม่พลาดเวลาพวกเราอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ
ตีนไก่
ป๊าป๊าปอกเปลือกให้หน่อย ป๊าป๊าปอกเปลือก ปอกเปลือก ป๊าป๊าปอกเปลือก ป๊าป๊าปอกเปลือก
ตีนไก่ก็ร้อน
ป๊าปอกเปลือก ป๊าป๊าขาปอกเปลือกค่ะปอกเปลือกค่ะ
ๆ ไปล้างก่อน ตีนไก่เดี๋ยวก็เก็บไปกินตอน หลังเนาะเพราะว่าตอนนี้ขันมั่วจะให้หนูแค่ตีนไก่หนูก็จะกินซ่านะเอามากินให้เบิ่งก่อนเนาะ เอา กินข้าวปุ้นก่อนเนาะ แซ่บจ้ะ กินใส่ผักผักชีลาวก็มี ผักชีลาวด้วยจ้ะ ใส่ข้าวปุ้นเนาะ จวดจาดน้ำกันเด้อ <laughs> อร่อย เดี๋ยวให้ลูกลองลูก ฟังยังอีกเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
ป๊าป๊าเปิดอันนี้หน่อย
บักถั่วผู้กินไปแล้วจ้ะ กินแล้วเนาะ ก็บอกถั่วผู้ก็แซ่บ เอากินผักก็ไป บักมะละน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆหนูก็ซื้อไปหลายหน่วยหนูก็ไปปอกมา
อยากไปกิน ไปกิน เลย
กินจังซี่ล่ะค่ะกินน้ำป่นน้ำหยังไปกินน้ำ
ไปกิน
กินแหนมหยังก็ได้
โหล
อร่อย
โหลจะไปจังไงนะมั้ย ไอ้หวยหวย
อ้าวเสนอเด้อจ้า
ป้าจุ๋มป้าจุ๋ม
มื้อนี้ก็เสนอข้าวปุ้นนี่แหละเนาะ
อร่อย ไปเที่ยวดี
เมื่อก็จับยากเอาสอมซอยอ่ะ ค่ะ โอเค โอ้ยกินเกือบหมดหม้อละ ลืมหยังหูบ่บักทั่วหั่นเนี่ย จะแม่นเนาะคนก็ได้เอาอีกคำนึงเอาสิกินให้เบิ่ง บักทั่วหั่นเขาหั่นบักทั่วมาให้กินโอ้ยเขาอุตส่าห์เตรียมใส่ถ้วยไปให้ กระเบิกกระบาเนาะปลาล่องนี่ก็ได้เอา อีกคำนึงบักทั่วเด้อค่ะนี่บักทั่ว สดน้ำมันน้ำ บักทั่วยาวหั่น โอเค เมนูเสนอเนาะ ข้าวปุ้นน้ำยาลาวเฮานะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ในเด้ออยากฟังเพลงกับพี่มาบอกกับเพลงหยังเดี๋ยวจะไปหัดร้องก่อน <laughs>